โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม STARHACK GAMER CANNEL นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dead Target แบบเวอร์ชันโปรนะครับ ผมก็สอนไปแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนใหม่นะครับ ผมจะมาเล่นนะครับ ผมซื้อครบทุกอาวุธแล้วนะ นี่ แล้วก็ปืนที่ผมยังไม่ได้ก็คือปืนนี้ครับทุกคน มันต้องเติมอ่ะทุกคน ผมไม่ใช่สายเติมนะเป็นปืน RPG อะครับทุกคน ส่วนผมใช้ปืนอันเนี้ย AI 50นะครับ A 50แล้วก็ นะครับ นี่Summer Shotgun M4 นะครับ เราไปเล่นด่านนี้กันเลยด่านคุกนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเสียงประมาณนี้นะครับโอเคผมใส่แม่งทุกอย่าง แล้วก็ถุงมือ เฮ้ยมันไม่มีให้ซื้อเลยก็ช่างมัน คนไป จังหวะนี้ครับบิน ก็ผมต้องชนะอยู่แล้วครับ โอเคนะครับผมชนะอยู่แล้ว ผมมั่นใจว่าผมต้องชนะครับ เพราะว่า ผมโปรไงได้เงินมาเยอะเกินนะ นี่ครับปืนนี้ล็อกแต่หัวนะ ผมไม่ได้เล่นโปรล็อกหัวแต่ผมเล่นโปรเงิน ไอ้นี่เล่นไม่เข้าท่า ไม่ใช่ดิไอ้นี่บึ้นรถไม่เข้าท่าเป็นไง จอกดค้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน โคตรรัว ฮะ เป็นไงล่ะหนูเอ้ย ไอหมาเวน มา โอเคนะโอเค ไม่ผมว่าใช้ปืนนี้ดีกว่า ลองชักกระสุนก่อนนะครับทุกคน ซื้อกระสุนเพิ่มด้วยมาไอ้อ้วน แตกไป อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอไอ้อ้วน เฮ้ยไอ้อ้วนมึงตายยากจังวะ อย่างนี้ดีโห โอ้เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ปิ้วเกียร์ชักกระสุนแล้วก็เพิ่มกระสุนด้วย ปฏิบัติการสำเร็จนะครับ โอ้ ตึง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  ตึงตึงตึง นี่โอ้โหได้รับแต่รับไม่ได้แม่งต้อง อัปเกรดแล้วแม่งต้องเติมด้วยกูเวนแล้วก็เป็น นะทุกคนก็ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ นะ เปลี่ยนปืนดีกว่านะทุกคนผมแป๊บนึงขออัปเกรดก่อนนะครับทุกคน โอเค หายไปนานสำหรับ Dead Target เลยนะครับหายไปเป็น1 ปีทุกคนโอ้ นี่เป็น AK ใช่ไหมอันนี้เป็น M4 แต่ว่า skin อันนี้มันต้องเติมด้วย มันหรือว่ามันไม่ต้องเติมก็ได้มันจะมาเร็วๆนี้แหละทุกคน ต่อไปจะเล่นปืนอะไรดีอ่ะ มีหน้าไม้ดีไหม ไม่ดีไหม ปืนไหนดีอะแกตติ้งไหมทุกคน ว่า หรือว่า M4A1 ดีทุกคน พูดเลือกหน่อยนะ ว่าแหละ ผมจะเอาเป็น แกตลิงก็ได้ทุกคน เป็นชาร์จใช่ไหม ชาร์จ อันนี้เราเป็นหน้าไม้ครับ คนไป เฮ้ยผมลืมอัปเกรดทุกคน โอ้นี่ เฮ้ยเอาไม่ต้องซื้อละ คนอัปเกรดไป อัปเกรดใช้เงิน300,000กันไหมน้องที่มีเป็นร้อยล้านพันล้านไอ้หนู โอเค อัปเกรดขั้นหนึ่งแล้ว โอเคผมปืนเนี้ย ตอนปีก่อนใช่ไหมทุกคนผมเคยอัปเกรดถึง100 ดาวแล้วคนไม่งแรงชิบหายเลย ก็ขอไปสำหรับคำหยาบ อีกครั้งนึงด้วยครับไป มาครับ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  มา ก็รัวคนมี300 นัดหน้าม้ายิงหัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวทุกคนสังเกตที่เชือก นะครับ มันเหมือนอะไรบางอย่างวะที่เชือกข้างๆระเบิดนะครับเห็นรูประเบิดไหมทุกคน ตรงนั้นแหละให้สังเกตตรงนั้นเลยทุกคน โอ้โห มาดิมา ชึบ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  ชักกระสุนนะทุกคน ชึบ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 เสีย2,000 บาทก็จับไปเยอะๆเลย จอ โอ้ทุกคน700แล้ว700แล้ว800 900 1,000ทุกคน What the fuck is it ว้าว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 เยอะเกินนะครับ เยอะเกินนะ มาดิ มา เจอหน้าไม้ผมหน่อยเป็นไงมีไฟติดพิษนอนไอ้บ้าคนละเกม อันนี้เป็นเกม Dead Target เว้ย หน้าไม้ก็เป็น scope คูณ8นะครับ แล้ว scope 4ก็ไม่รู้นะ นั่นมัน ฟรีไฟ แต่มันก็พูดได้ปะวะ โฆษณามาแล้วทุกคน เขาตัดไปตอนที่โฆษณาเดี๋ยวตัดไปตอนที่โฆษณามันแสดงเสร็จแล้ว โอเคนะครับก็โฆษณาตัดมาเสร็จแล้ว โอเค โอ้ถุงมือหอน ถุงมือหอน อะไรอ่ะไม่น่าแต่858มันต้องเป็นไอ้นั่นอะ อะไรนะ Lucky Catcher เนาะ แต่ว่าผมเคยทำแล้วมันวนเดียว ไม่ได้ อัปเกรดต่อ ไม่ผมชอบ เคโจ๊กเกอร์นะ อัปเกรด คือเดี๋ยวโอเค เฮ้ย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 มือผมเป็นอะไรไหมเนี่ย โอเคนะครับทุกคนเราก็มาถึงแล้ว ใช้แก๊สลิงแล้วกันอย่า สาดไม่ให้หมดเลยทุกคน สาดไปโย สาดไปให้กระจุยกระจายเลยครับทุกคน นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง ยา เอา ทุกคนถึงแล้วของเราละ วิ่งรัวจัดนะครับทุกคนโอ้โดนไข่ซอมบี้ด้วย นั่นทีนี้จะติดเหลืองมั้ยวะ โอเคนะครับแป๊บนึงนะ โอเคนะครับมาละจริงๆ ไหนมีเสียงอะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ ขอชักกระสุนก่อนตอนนี้ ผมมาอย่างนี้ อยากเจอหน้าไม้ใช่ไหมหน้าไม้นั่นหัวไอ้น้อง เอ้ย มาดิอยากโดนหน้าไม้หน่อยไว้จัดไปวัยรุ่นเว้ย จะไปตามสไตล์วัยรุ่นนะทุกคนเอ้าไม่จะตายเลย โอ้เดี๋ยวผมว่าไม่ไหวว่ะ นี่มันต้องแคทตอวิ่งเว้ยทุกคน นี่ เฮ้ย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 อ๋อ แคทติ้งชักเป้าไว้นี่ เกิน พูดเกินไปนะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะโอ เค ไม่รู้สินะครับทุกคน เออ มาเลยผู้หญิงอีกแล้วไม่ อันนี้ผมจะเล่นเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็ไปแล้วทุกคน ผมจะไปสวรรค์อ่ะ <coughs> ผมจะไปตัดต่อ จูแอฟหน้าไม้อ๋อนี่เป็นโบนัสเลยทุกคน ง่ายๆนะทุกคน ง่ายๆเนาะ โอ้โหกระจอก กระจอกเกิน เอาโดนหัวเฉย เออ อู้ อู้ หน้าไม้ผมไม่ค่อยแม่น แต่ว่ามันกระจอกจริงๆ โอ้ยเยอะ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  โอ้โห ผมว่านะ นี่ทุกคน มาดิครับเรียบเลยมาเรียบเลยนะ อยากจะเลยสัตว์มา มาดิมามา มาจะเล่นกูมาแล้ว โย เคโตริงกูมาแล้ว มาเป็นไงล่ะเคโตริงผมทุกคนแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ โหลด โอ้โห โอเค โอเคนะครับก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้ผมเล่น EP 2 อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดี สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี